สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะดูอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆได้ง่ายขึ้นหน่อยนะบางทีคุณอาจจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับส่วนรวมต้องไปทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนรวมนะครับบางทีอาจจะเป็นไปเพื่อการศึกษาก็ได้หรืออาจจะต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องของญาติพี่น้องแบบเป็นการรวมกลุ่มรวมญาติกันที่มันมีโอกาสกับการจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งเรื่องที่อาจจะต้องระวังยังคงกลับมาต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาอะไรต่างๆนะครับมันอาจจะมีเหตุที่บางทีพูดจาอะไรแล้วเป็นเหตุก่อเรื่องของความขัดแย้งนะครับและบางทีมันมีส่วนต่อการไปขัดลาภของตัวเองการทำอะไรที่บางทีติดเล่นเกินไปก็มีผลต่อความไม่แน่นอนที่จะเกิดกับเรื่องของลาภผลด้วยเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยยังมีโอกาสกับการเงินเด่นๆที่มันจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าลักษณะของการเงินเนี่ยมันยังไปเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความหรือไม่งั้นมันก็จะต้องเกี่ยวกับอะไรที่มันดูเป็นอะไรที่มันดูลับๆอาจจะไปเกี่ยวกับออนไลน์นะครับสายมูก็ได้นะครับซึ่งดาวการเงินของคุณเนี่ยยังเดินถอยหลังอยู่จนถึงวันที่23เพราะฉะนั้นอาจจะดูช้าหรือชะลอตัวนิดนึงแต่ยังมีโอกาสที่เป็นเงินเด่นๆเข้ามาการที่จะได้รับการสนับสนุนอะไรยังมีโอกาสเกิดได้อยู่นะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องของการงานยังมีการงานเข้ามา แต่ในช่วงต้นเดือนนะครับก่อนวันที่11เนี่ยบางทีการเจรจาติดต่ออะไรกับเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างมีผลดีต่อการต่อรองเจรจาให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นกว่านะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็เป็นเดือนที่คู่ของคุณมีศักยภาพโดดเด่นแหละสำหรับคนมีคู่เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะมีความมีส่วนตัวอยากเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับแต่อีกมุมหนึ่งในมุมกลับกันเนี่ยมันเป็นเดือนที่พอหลังกลางเดือนไปเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสำหรับคู่ไหนที่อยากจะมีบุตรอะไรแบบนี้มันมีโอกาสกับการมีบุตรได้เด่นชัดเหมือนกันซึ่งมันก็จะดูแปลกๆนะมีความเป็นส่วนตัวกันแต่ก็มีโอกาสกับการมีบุตรได้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยมันยังเป็นเดือนที่คนที่คุณจะพบเจอเนี่ยมีศักยภาพดีแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูมีอะไรที่มันดูซับซ้อนลึกลับที่ มากหน่อยนะครับอันนี้คุณก็ต้อง พิสูจน์หรือพิสูจน์ทราบอะไรให้ดีนะครับกับสิ่งที่เขามีอะไรลับๆอยู่นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับมันก็ยังมีโอกาสกับการมีโชคลาภอะไรที่เกี่ยวกับด้านคดีความด้านต่างประเทศด้านสายมูด้าน อะไรที่มันจะต้องเป็นไปในทางลับนะซึ่งเดี๋ยวพอหลังวันที่11ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีผลกระทบจากคนอื่นที่เขาเจอปัญหาคือเหมือนกับปัญหาของคนอื่นเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดันมีผลกระทบต่อเรื่องลาภผลความสำเร็จของคุณด้วยเหมือนกัน ส่วนถ้ามองในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับก็มันก็อาจจะต้องไปในทางลับๆนะครับไปในใช้กับแอปพลิเคชันหรือกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดจะไม่รู้จะหาตัวเลขอะไรก็อาจจะเป็นตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับที่ทำงานของคุณเอามาใช้กับการเสี่ยงโชครายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันว่าในเดือนเมษายน 2568 เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่าอันเนี้ยเป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคล มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมษก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้เนี่ยวันที่1นะดาวประจำตัวของคุณยังไปอยู่ในคำว่าสหัชชะ คุณยังต้องมีเรื่องของการเดินทาง การเข้าสังคม การเจรจาการติดต่อการขายแรงต่าง ซึ่งข้อดีก็คือ คุณก็จะสามารถทำเรื่องนั้นได้ดี เพราะว่าดาวการเจรจาการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยไปอยู่ในคำว่าลาภะแล้วอยู่กับดาวที่ดีที่เป็นดาวเสาร์คู่สมพลที่มาจากเรื่องการงานแสดงว่าคุณมีความสามารถกับการเจรจาต่อรองนะครับอะไรต่างๆ ติดต่ออะไรต่างๆ ได้ดีส่งผลดีกับเรื่องการงานด้วยนะครับ แต่เดือนนี้วันที่ 1 พอตอนกลางคืน ดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวคุณก็จะย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุ ซึ่งเวลาดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าพันธุเนี่ยมันไม่ได้เป็นภพเรือนที่เสียนะครับเพียงแต่ว่าดาวอังคารตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ดาวอังคารมันอ่อนกำลังนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้แบบมีความมั่นอกมั่นใจอะไรมากนักนะครับหรือบางทีสิ่งที่คุณจะต้องไปทำอะไรในช่วงนี้มันอาจจะเป็นการไปทำอะไรที่ทำร่วมกับกลุ่มใหญ่ๆร่วมกับคนส่วนใหญ่ร่วมกับสังคมส่วนใหญ่หรือร่วมกับทีมอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีกิจกรรมที่ต้องไปร่วมลักษณะแบบนี้เยอะหน่อยเวลาไปอยู่ในคำว่าพันธุนอกจาก คุณจะต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องอสังหาของคุณ มันก็อาจจะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องไปทำอะไรที่มันไปเกี่ยวกับด้านของพวกสายการศึกษาด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถามว่ามันมีผลเสียอะไรไหมดาวเนี่ยไม่ได้ไปเจอดาวอะไรไม่ดีก็อาจจะแบบไม่ได้ต้องไปอยู่ในมุมที่มันต้องระวังกับกิจกรรมที่คุณไปทำอะไรรวมๆเหล่านั้นนะครับเพียงแต่ว่าก่อนวันที่ 11นะครับการที่ดาวพุธกับดาวเสาร์อยู่ร่วมกันอันนี้เขาได้คู่สมพลก็ส่งผลดีต่อการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ก่อนวันที่ 14เนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวราหูอยู่ร่วมกันมันจะดูมีความแปรปรวนหน่อยซึ่งดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะที่แปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นการทำอะไรแบบติดสนุกสนานแบบเด็กๆอะไรแบบนี้ดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศและสัมพันธ์ไม่ดีกับดาวลาภะที่แปลว่าความสำเร็จมันก็ส่งผลให้อะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำบางทีทำแบบเล่นๆนะครับทำแบบไม่จริงจังติดเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีผล ต่อความไม่แน่นอนที่เกิดกับเรื่องของความสำเร็จเหมือนกันเพราะว่าทำไมถึงต้องไปมองว่าเราจะทำอะไรที่มันแบบติดเล่นติดสนุกเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยการมีดาวเกตมาอยู่ในคำว่าปุตตะทั้งเดือนมันก็จะกระตุ้นอะไรที่อยากทำอะไรที่มันแบบสนุกสนานอยากทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับแต่ว่ามันก็ต้องระมัดระวังนะครับพอวันที่11ดาวพุธก็จะย้ายพอดาวพุธย้ายมาอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับดาวพุธอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งที่เรียกว่าประนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดเพราะฉะนั้นดาวพุธอ่อนกำลังดาวพุธเนี่ยมักจะแปลเป็นดาวคำพูดอยู่แล้วแถมคนลัคนาเมษเนี่ยดาวพุธก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะซึ่งหมายถึงการสื่อสารการติดต่อซึ่งเวลามันไปอยู่ในคำว่าวินาศมันก็จะแปลว่าคุณต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะครับอะไรที่มันดูมีความไม่ชัดเจนอันเนี้ยนะครับมันอาจจะทำให้มีปัญหานะครับเกิดความเสียหายส่งผลเสียต่อ ความสำเร็จลาภผลของคุณเองเพราะฉะนั้นการจะสื่ออะไรจะโพสต์อะไรเนี่ยคุณอาจจะต้องคิดให้เยอะนะครับเพราะไม่งั้นมันจะมีผลต่อการพูดไปแล้วสื่อไปแล้วแล้วมันไปขัดความสำเร็จตัวเองอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับและบางทีอย่างที่บอกว่าเวลาดาวพุธอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประเนี่ยมันอาจจะแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับคนอื่นเพราะฉะนั้นบางทีปัญหาของคนอื่นมันอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องความสำเร็จของคุณได้ด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะมีมุมดีอยู่บ้างตรงที่ดาวพุธเนี่ยเขามาเจอกับดาวศุกร์และเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเวลามาเจอกันในราศีมีนเขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนต่อการกระตุ้นเสริมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณถึงแม้ว่าการเงินมันอาจจะเป็นในทางลับๆแต่มันก็มีโอกาสกับการเจรจาในทางลับได้ดีกว่านะครับหรือดาวศุกร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเรื่องคู่ของคุณเพราะฉะนั้นบางที การทำอะไรที่มันอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางนะครับไปไกลๆไปต่างประเทศไปสถานที่แปลกๆมันอาจจะส่งผลเสริมดีกับเรื่องความรักของคุณก็ได้นะครับและพอวันที่14ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาทับตัวซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเวลามาทับตัวมันเป็นดาวพลังงานดาวความกระตือรือร้นดาวภาวะผู้นำน้ำก็จะเสริมภาวะผู้นำความกระตือรือร้นกับคุณที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับคราวนี้ดาวอาทิตย์ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะซึ่งบอกแล้วว่าเดือนนี้มันโดนกระตุ้นด้วยดาวเกตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการอยากทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรสนุกสนานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังเกิดอยู่นะครับแล้วก็ยังถูกกระตุ้นและดาวที่ตำแหน่งนี้เป็นจุดที่เขาพีคสุดได้ตำแหน่งมหาอุดมันก็เลยส่งผลในมุมที่ดีเพราะมันไม่ได้อยู่ในคำว่าวินาศแล้วนะครับมาทับตัวส่งผลให้คุณดูมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดดีการที่มันมีความตื่นตัวอยากเริ่มต้นอยากทำอะไรใหม่ๆมันก็มีโอกาสเกิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆได้ดีนะครับส่งผลดีต่อความโดดเด่นของลูกหลานบริวารด้วยเพราะปุตตะก็แปลว่าลูกแปลว่าบริวารก็จะมีความโดดเด่นมาสัมพันธ์กับตัวนะครับมีช่วยเสริมกับคุณด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้ดาว อาทิตย์ที่เป็นคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกเนี่ยมันก็อาจจะไปส่งผลดีสำหรับใครที่คาดหวังกับเรื่องของการมีลูกในเดือนนี้มันก็จะดูมีความโดดเด่นกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์ถ้าดูดาวการเงินของคุณเนี่ยนะดาวศุกร์เนี่ยเขายังได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ยังเด่นนั่นหมายความว่าถ้ามันจะมีเงินอะไรเข้ามามันก็ยังมีโอกาสกับการได้เงินเป็นก้อนเงินที่มันมีความโดดเด่นเพียงแต่ว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยมันเดินถอยหลังอยู่จนถึงวันที่ 23 เพราะฉะนั้นการจะได้เข้ามาอะไรมันก็อาจจะมีชะลอตัวอาจจะมีต้องรอนิดหน่อยช้านิดหน่อยนะครับแต่ยังมีเกณฑ์ที่มันจะได้เข้ามานะครับซึ่งพอหลังวันที่ 23 ไปดาวเดินปกติการเข้าของการเงินก็อาจจะไม่ได้ช้าอะไรแล้วนะครับปกติเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยมันอาจจะต้องระมัดระวังทรัพย์สินสูญหายนะแต่บังเอิญดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าวินาศเองก็มาอยู่ในเรื่องการเงินและมันสลับบ้านกันมันส่งผลให้ดาวทั้งสองดวงนี้แข็งแรงมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะมีโอกาสหรือช่องทางการเงินที่มันจะเข้าได้ดีแบบเด่นๆเนี่ยในเดือนนี้มันก็ยังเป็นช่องทางการเงินที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศช่องทางการเงินที่ไปเกี่ยวกับด้านคดีความที่มันมีผลกันอยู่เนี่ยอาจจะได้เงินอะไรจากคดีความก็ได้นะครับช่องทางการเงินที่มันไปเกี่ยวกับด้านออนไลน์นะครับซอฟต์แวร์อะไรต่างๆหรือช่องทางการเงินที่ไปเกี่ยวกับสายมูมันยังมีความโดดเด่นกับช่องทางการเงินในมุมเหล่านี้นะครับดาวพฤหัสอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าสุภะซึ่งไปอยู่ในเรื่องการเงินด้วยเช่นกันนั่นหมายความว่าโอกาสกับการจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนกับเรื่องการเงินโอกาสที่จะได้รับทุนอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินมันก็ยังมีโอกาสอยู่โดยเฉพาะถ้ามันไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศถ้ามันไปเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของคดีความอะไรต่างๆเหล่านี้มันยังมีโอกาสที่เกิดได้ดีอยู่นะครับส่วนการมีดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวการเงินในช่วงก่อนวันที่ 4 เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะเพราะฉะนั้นถ้ามองว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหรือช่องทางเสริมแต่มันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบ เป็นทางลับๆที่มันได้มาแล้วเปิดเผยไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับถ้าเกิดคุณมีธุรกิจหลักนะครับช่องทางหลักแต่บางทีคุณอยากจะหาช่องทางเสริมมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบคุณอาจจะต้องปกปิดไว้หน่อยหรือไม่สามารถเปิดเผยได้ซึ่งก็ยังมีโอกาสที่จะเสริมกับเรื่องการเงินของคุณนะครับส่วนพอวันที่ 11 ดาวพุธย้ายมานะครับซึ่งดาวพุธย้ายมาส่งผลดีกับดาวการเงินของคุณเพราะฉะนั้นก็จะช่วยให้เรื่องของการเจรจาติดต่อขายแต่ไปอยู่ในคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นมันอาจจะการเจรจาติดต่อแบบในทางลับๆอะไรเนี่ยแบบไม่เป็นทางการมีส่วนกับการเสริมในช่องทางการเงินช่องทางธุรกิจของคุณนะครับดาวพุธมาจากคำว่าอริอะไรที่เกี่ยวกับการที่แก้ไขบางทีคุณไปทำอะไรที่มันไปแก้ไขปัญหาอะไรให้คนอื่นเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับด้านซอฟต์แวร์แก้ไขปัญหาไปเกี่ยวกับเรื่องคดีความเรื่องกฎหมาย ซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่หรือแก้ไขปัญหาที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศคุณก็มีแนวโน้มที่จะได้เงินได้ผลตอบแทนอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาจากในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับและพอวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายออกอาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณโดยตรงแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยยังเด่นนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดและทับตัวเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะริเริ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเกิดได้แบบเด่นๆเหมือนกันหรือการจะลงทุนอะไรในช่วงนี้เนี่ยมันก็อาจจะลงทุนได้แบบชัดๆนะครับไม่ได้ต้องระวังความผันผวนอะไรเหมือนตอนที่มันยังอยู่ในคำว่าวินาศ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวเสาร์นะครับดาวการงานของคุณยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะนั่นหมายความว่ามันยังมีโอกาสกับเรื่องของการงานที่มันยังเข้ามาอยู่นะครับ และก่อนวันที่ 11เนี่ยการมีดาวพุธที่มาสัมพันธ์กับดาวการงานของคุณและเขาเป็นดาวคู่สมพลกันและไปอยู่ร่วมกันในคำว่าลาภะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้คุณมีความสามารถกับการต่อรองในเรื่องของการเจรจานะครับในเรื่องของการ แก้ปัญหานะครับอะไรต่างๆกับเรื่องของการงานได้ดีซึ่งถือว่ามันมีดาวที่มาเสริมดาวการงานของคุณนะครับแต่พอวันที่ 11 ไปแล้วดาวพุธย้ายออกไปเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีดาวอะไรมาเสริมกับดาวการงานของคุณแต่มันก็ไม่ได้มีดาวอะไรมาทำในมุมที่มันไม่ดีกับเรื่องของการงานหรือว่าการงานยังอยู่ในคำว่าลาภะมันก็ยังมีช่องทางการงานที่มันยังอาจจะเกิดได้อยู่แต่มันอาจจะแบบไม่ได้ส่งผลดีต่อการเจรจาต่อรองได้เหมือนก่อนวันที่ 11 และบางทีพอวันที่ 11 ที่ดาวพุธย้ายไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการติดต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนกันถึงแม้มันจะมีส่วนต่อการเจรจาทางลับและมันมีส่วนเสริมกับเรื่องรายได้แต่ว่าการเจรจาก็ไม่ได้ง่ายมากนักเพราะไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยบางทีคุณอาจจะอยู่ๆคุณอาจจะโดนยกเลิกการเจรจาอะไรต่างๆนะครับการไม่ให้นัดไม่ปล่อยคิวนัดให้อะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่เป็นแบบนั้น ส่วนพอวันที่ 14 นะครับดาวอาทิตย์ย้ายมาทับตัวซึ่งดาวอาทิตย์เป็นคำว่าปุตตะถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องงานนอกจากหมายถึงสิ่งใหม่ๆช่องทางเสริมอะไรเนี่ยมันยังมีความโดดเด่นนะครับปุตตะอาจจะหมายถึงบริวารหรือลูกน้องก็ได้เพราะฉะนั้นศักยภาพของลูกน้องก็มีความโดดเด่นจริงๆโดดเด่นทั้งเดือนแหละแค่ไอตอนที่ไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยมันดูมีความแบบอาจจะเป็นแบบผีเข้าผีออกอะนะครับแบบมีความแปรปรวนมีความผันผวนเพราะมันไปอยู่ในคำว่าวินาศแถมต้องเจอกับดาวราหูซึ่งมันส่งผลให้เกิดความไม่ค่อยแน่นอนหรือแปรปรวนได้เหมือนกันแต่พอดาวเป็นมหาอุดแล้วมาทับตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลามาทำอะไรร่วมกับคุณนะครับเขามีศักยภาพโดดเด่นอยู่แล้วเขาก็มาร่วมอะไรต่างๆกับคุณได้ดีส่งเสริมนะครับให้เกิดความโดดเด่นกับคุณด้วยเหมือนกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นดาวดวงเดียวกับเรื่องการเงินแหละดาวความรักของคุณยังเด่นได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับและ ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเพราะฉะนั้นคู่ของคุณมีศักยภาพดีเขามีความโดดเด่นของเขาเนี่ยนะครับ แต่ไปอยู่ในคำว่าวินาศเขาอาจจะมีอะไรที่เขาจะต้องไปทำอะไรแยกจากคุณนะครับหรือเขาก็อาจจะมีความเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับแต่ว่าดาวเนี่ยมันเดินถอยหลังอยู่จนถึงวันที่ 23 เพราะฉะนั้นส่วนตัวคุณเองคุณก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาดูอืดเขาอาจจะดูเฉื่อยลงกว่าเดิมหน่อยแต่ไม่ถึงขนาดกับไม่ได้มีศักยภาพไม่ดีอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับเวลาดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับมีดาวอาทิตย์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะสดใสเริ่มต้นใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับเขาอาจจะมีส่วนต่อการกระตุ้นไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรของคุณแบบอยู่เบื้องหลังคุณก็ได้นะครับหรือบางทีบทที่เขาอยากจะทำอะไรให้คุณสดใสเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์กับการมาทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์กับคุณได้เหมือนกันเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นคำว่าปุตตะความสดใสไอเดียต่างๆเนี่ยเขาเป็นคู่สมพลสัมพันธ์ดีกับดาวความรักของคุณนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอดาวศุกร์นะครับเดินปกติหลังวันที่ 23 อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเฉื่อยจากคู่อะไรเนี่ยคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะดูเฉื่อยดูอืดแล้วนะครับคราวนี้พอวันที่ 11 ดาวพุธย้ายดาวพุธก็จะย้ายมาสัมพันธ์กับดาวความรักนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธ มีส่วนกับการเสริมเพราะเขาเป็นดาวคู่อสีติธาตุน้ำกันนะครับส่วนเสริมกับดาวความรักของคุณกลายเป็นว่าดาวพุธมาจากคำว่าอรินะครับบางทีอะไรที่เกี่ยวกับการได้แบบไปแข่งขันไปดูกีฬาไป ดูการต่อสู้การประกวดอะไรแบบนี้อาจจะมีส่วนต่อการส่งเสริมนะครับกับเรื่องความรักให้อยู่ในมุมที่มันดูดีขึ้นก็ได้นะ ดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะบางทีการที่มีโอกาสกับการได้เดินทางร่วมกันแต่เป็นการเดินทางร่วมกันไปในที่แปลกๆไปต่างประเทศไปอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีส่วนกับการเสริมเพิ่มความรู้สึกที่มันดีกับเรื่องความรักของคุณได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนพอวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายออกนะครับอาจจะไม่ได้กระตุ้นกับเรื่องความรักโดยตรงแต่ดาวอาทิตย์ทับตัวแล้วเด่นนะครับอย่างที่บอกไปคนมีคู่เนี่ย ถ้าคุณคาดหวังกับเรื่องของการมีบุตรมีลูกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความโดดเด่นกับเรื่องนั้นมากเพราะดาวมันเด่นทับตัวแล้วมันมีดาวเกตกระตุ้นเรื่องนั้นอยู่นะครับส่วนถ้าเป็นคนโสดแน่นอนก็เป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์กับการจะได้พบเจอคนที่มีความโดดเด่นดีเพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าเขาดูมีความลึกลับซับซ้อนอะไรมากหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ถ้ามองในมุมที่ต้องระวังนะในยุคนี้ก็ไม่รู้ว่ายังต้องเตือนกันอยู่ไหมก็คือไอตอนก่อนวันที่ 14 ที่ดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะมันไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของการมีบุตรแบบไม่ตั้งใจอยู่นะครับ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวราหูนะครับในเดือนนี้ยังมีดาวพุธกับดาวเสาร์นะครับคือดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ทั้งเดือนแหละแต่ดาวพุธเนี่ยเขาจะอยู่ในช่องโชคลาภของคุณเนี่ย จนถึงวันที่ 11 ซึ่งเขาเป็นดาวคู่สมพลกันดาวเสาร์มาจากเรื่องการงานแปลว่างานยังมีความสำเร็จมีลาภผลการได้งานเข้ามาดาวพุธอยู่ก่อนวันที่ 11เนี่ยมาจากเรื่องของการเจรจาการติดต่อสื่อสารการขายอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีและพอมันเป็นคู่สมพลกับดาวการงานนะครับมันก็เลยทำให้การเจรจาต่อรองที่เกี่ยวกับงานด้วยที่เกี่ยวกับการขายติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จลาภผลได้ดีนะครับดาวพุธมาจากคำว่าอริบางทีการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าดอกเบี้ยสินเชื่อก็มีโอกาสกับการที่จะเกิดความสำเร็จด้วยเหมือนกันนะครับส่วนดาวราหูดาวโชคลาภของคุณเองยังไปอยู่ในคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นการจะได้อะไรมันอาจจะไม่ได้ได้มาได้ง่ายนักมากนักนะครับมันยังต้องคอยปรับพลิกแพลงเป็นเคสต่อเคสนะครับซึ่งก่อนวันที่ 14เนี่ยการมีดาวอาทิตย์มาร่วมอยู่และมันเป็นดาวที่มันไม่ค่อยถูกกันนะดาวอาทิตย์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะซึ่งอาจจะหมายถึงเด็กๆนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการทำอะไรแบบเด็กๆการทำอะไรที่ติดประมาทการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยไอ้สิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยมันคิดไว้ว่าจะทำแต่มันอาจจะยังมีความผันผวนกับการที่จะได้เริ่มก็ได้นะครับหรือบางทีการทำอะไรที่แบบติดเล่นติดสนุกอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังมีผลต่อทำให้เรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยมันยังดูมีความไม่แน่ไม่นอนนะครับพอวันที่ 11 ดาวพุธย้ายมานะครับดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภนะครับซึ่งมันเป็นคู่ศัตรูกันนะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เรื่องการเจรจาอะไรก็ไม่ง่ายนะครับดาวพุธเป็นเรื่องเพื่อนด้วยนะครับบางทีเพื่อนอาจจะมีส่วนต่อการขัดลาภนะครับหรือ ต้องระวังบางทีที่คุณจะต้องสื่อสารอะไรไปเวลาดาวมันอ่อนพูดจาอะไรไปไม่ชัดเจนมันอาจจะเป็นผลเสียทำให้ขัดลาภตัวเองก็ได้นะครับดาวพุธเองมาจากคำว่าอริดาวเป็นประแล้วมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภในมุมไม่ดีอย่างที่บอกไปว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปัญหาของคนอื่นนะที่เขามีปัญหาไปเกี่ยวกับคดีความไปเจอความเสียหายอะไรเนี่ยแต่มันดันไปกระทบกับเรื่องของความสำเร็จของคุณด้วยเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้ระวังยังไงนะแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะเกิดในลักษณะนี้ด้วย ส่วนพอวันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายออกไปนะครับมันยังทำให้คุณยังดูมีความสดใสกระตุ้นภาวะผู้นำแรงต่างแต่ข้อดีคือมันอาจจะลดเรื่องของการทำอะไรที่แบบติดเล่นติดประมาทที่มันมีผลต่อเรื่องของความสำเร็จอ่ะมันก็ไอ้เรื่องนั้นมันก็หมดไปเพราะดาวอาทิตย์มันพ้นจากดาวราหูแล้วส่วนถ้ามองในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับจากการที่ยังมีดาวเสาร์ที่เป็นดาวการงานเนี่ยมาอยู่ในช่องโชคลาภของคุณยาวๆเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าการจะเสี่ยงอะไรที่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณหรือที่ทำงานเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสกับการจะมีโชคลาภอยู่นะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานเลยเนี่ยเวลาดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศถ้าคุณจะเสี่ยงอะไรคุณอาจจะต้องเสี่ยงแบบข้างล่างนะครับคุณอาจจะต้องเสี่ยงแบบ ไปเกี่ยวกับใช้แอปพลิเคชันไปเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะครับก็ยังต้องเน้นไปในทางนั้น และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ